ฟังเขามาหน่อย เอายังไงอีกย้อนมาได้ อะไร พอแล้วลูก ใครอีกอ่ะ ลูกเจ้าลูกใครลูก
พอแล้วพอแล้ว
คน
เขียนเลข
เอานะอยู่เที่ยวแล้วหมูเลี้ยงนี่ละทะเบียนรถพ่อเอกนี่ละจังๆเลยนะซื้อแล้วตัวละ10 บาท
ซื้อหลายก็มีไม่ได้บ่
ซื้อหลายเลยสิ10 บาทเขาแล้ว10 บาทกัน
ฝากน้ำได้ไปอย่างไง ฝากน้ำได้ไปอย่างไง
สามตัว10 บาทก็ได้ผู้แล้ว9,000ผู้แล้ว10 บาท10 บาท
ก็เป็นยังลาทากินหมูกระทะเพื่อเดียวก็ได้
ฝากซื้อน้ำได้ไปอย่างไรแล้วอ่ะจ้า
เดี๋ยวพ่อจะไปนู่นเด้อไปวันนู้นไปเด้อพ่อจะเอาอันนั้นไปให้ค่าถ่าย YouTube ที่ได้แล้วจะไปแบ่งให้เรา วันที่ไปศรีสะเกษ ให้หมอนอิงด้วย
โดย
นั่นไงครูใช่ไหมอาน่ารักตาเต้ย สวัสดีค่ะ ไม่หนูก็จำได้
เต้ยเต้ย
น้องอีกเหรอไม่ใช่ครู
เมื่อกี้หนากันเลยโดดจิ้มเสียก่อน ใส่สีทองแดงมาตอนนี้ อันนี้เราซ้อมไหมเนี่ยคุณเต้ย แม่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใกล้แล้ว ไม่เกิน15 นาที อย่างโดน เออ
วันนี้พ่อไม่
เนี่ยแจ้งไม่แจ้งยังไงรถตัน6 ล้อตัน2 คัน6 ล้อตันรถพี่ผมแอมรถ
เมื่อวาน
แม่สูอีก
เมื่อวานทีนึงที่พ่อเห็นพ่อน้อยไปเรา
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอาว่าจะเหยียบอยู่เออล่ะ
แจ้งแค่แน่นอนโคโลเลยอ่ะ
ขามันยาวแล้วเก่า
สถานที่เพื่อนดีแท้นะ
สูงเราหุ่นดีแห้งเนาะ อันนั้นกูเนี่ย ตา
ตาคือตอนเรา
โอ้ที่จะเป็นเรื่องปีนั้นเจ้าของมัน ตาบ่เนี่ย ตา โคตรอาชีพ
คือบ่ตา
ที่30เดียว เออ กินที่ไทยกู เนาะ พูดอ่ะโอ้ยเหยียบเนี่ย
พ่อทำน้องทำไม
เหยียบเขาจนว่าโอ้โหมันเลยวิ่งกันมันเขาต้องทานเลยที
ย้ายให้ยังไงย้ายสิให้
กำลังนั่งโหลดคลิปแข่งกันอยู่นะครับ ระหว่างช่องแองกี้ ช่างแต่งหน้าช่องเกาะหิน หญิง
พี่ยันเขามีไวไฟ
น้อย
ยันเขามีไวไฟเนี่ยมันจ่อเขาอยู่เนี่ย
เอาหน้าจอก็เป็นแบบนั้น เอา เอาคือเท่าแถวมาจากเขาอีกล่ะ
เอาขอโทษหาแฟนก่อน บอก
ดาราหนังแบบสวย
พอแล้วเมื่อคืนเนี่ยโพสต์บอกแบบทักหาเขาว่าหนูควรหัว อุ้ยแก่จัง อุ้ยต้วย
แม่แก้วตาได้ลาบข้าวกับตำบักหุ่งมาก อุ้ยลาบข้าว แล้วอยากกินแกงไข่ผำ
ไปได้แล้วพี่น้องมีเวลาไปเที่ยวลาวด้วยมือนี่ทะเบียนรถไม่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบอกให้จัดหนักเลย
เรียกยัง
เอากันนี้ไหม อุ้ยโอ้เมื่อคืนนี่เพิ่นบอกอายุ58
พอโน้นอายุ58
อีหลีเออ คนรถอายุ58คนนะ
เขาอยู่เนี่ย
ไหนเบิ้ง
เขาเสร็จแล้ว
เบียร์มือดู
เจ้าของที่บ่แล้วก่อนจังได๋เขา
ผมเคยเห็นลายมือ เนี่ยลายมือ คนดังลายมือมหาเศรษฐี
เขาใช้ก้อนเขา
เขาเราทายแล้วก็จะบอกทายแล้ว
ไม่ได้รับตังค์ที่นี่หว่า
คิดเบิ้ง
สามพันคุณอ่ะ
คิดเบิ่งเอาวาสนาพี่หมอนน่ะ
ไอ้ก้อนเขาเป็นเก็บสองเลย
ทายก่อนกูแล้วแล้วก่อน
ใครไม่เคยเห็นลายมือนะครับ
ซีขอจับมือครับ
ลายมือแบบนี้นะครับ ลายมือคนหนักรักลายมือคนดังลายมือคนเป็นทหารตะอ้อแอะแอะ มันจะหลอกจะเฮ็ดแฮง
แม่ว่าได้ลูก
แม่ว่าจะได้หาเงินพอทุกอยู่เนี่ย
มันจะลง
น้อยอยากลองเพลงแล้วบ่เนี่ย
เออมอน
มอนอยู่บุหรออยู่ทางนี้
ถ้าว่าเติมเบาๆหรอ
มอนเรานอนหนางานเด้อเดี๋ยวเนี่ย
มันจะลง
พี่หมอนเลี้ยงเบียร์เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราอยากกินเลย ลองบอกไหม เมาๆนี่ก้อนหนาหันมันก็ได้หมดเนี่ย
บ่เชื่อดอก เห็นเรามาฉากหนึ่งพากันรับเบิดล่ะ
มาเสียดอกสัน ออกมาฉากนิ่งรับดอกสัน
คนนอนออกมาทางนึงเสีย
สำหรับคลิปนี้นะครับอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วนะฮะ กำลังเตรียมขึ้นเวทีเตรียม check sound ครับ
แม่สวัสดีครับ นะเขา
ชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ
เดี๋ยวรอบดึกรอบดึกรอบดึก
สวัสดีครับ